ร่างทรงเฮี้ยวเนี่ยร่างทรงอุมาเทวีโทรสัญญาแม่บอก อุมาเทวีนี่เขาคือใครแป๊บนึงนะแป๊บนึงอันนี้อันนี้ผมขอโทษนะผมจำไม่ได้เคยได้ยินชื่อบ่อยมากแต่ว่ายังไงนะอุมาเทวีอ๋อเป็นภรรยาของพระศิวะปะอ๋อ
ดูความคืบ
Parvati เหรอใช่ไหมอ๋อนี่ไงร่างทรง Parvati อะนะนี่ไงก็นี่นี่อันนี้ใช่ไหมโอ้ร่างทรง Parvati ต้องคนนี้แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราจะได้ไปเจอตัวของมาโต้ซากุระแบบในในความเป็นจริงในโลกอันนี้ครับในโลกของแบบประเทศไทยครับผมนะไม่น่าเชื่อทุกคนครับไม่น่าเชื่อว่าตัวประกอบใน Fate ซากุระเฟสจบแล้วไอ้เฮียเออนี่นี่มันซากุระเฟสคนนึงนี่หว่าคุณ
เกี่ยวกับเรื่องคดีของน้องชมพู่กันหน่อยละกันค่ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรอติดตามและทีมข่าว
แล้วมันเกี่ยวเฮียวะอุมาเทวีกูถามจริง <laughs> แล้วแล้วสุอุมาเทวีเกี่ยวเฮียคือคือแป๊บนึงคือคืออุมาเทวีที่แบบเป็นภรรยาพระศิวะใช่ไหมเป็นมเหสีป่ะเออนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะคือคือเกี่ยวอะไรอะคือคือเขาเกี่ยวอะไรครับที่แบบว่าเหมือนกับมีมีมีผลได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับแบบคดีนี้หรือว่า คือคือยังไงครับแป๊บนึงคือมันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ว่าเขาก็เสียชีวิตแบบไอ้นี่ถูกว่าแล้วก็คือโอเคโดนคดีฆาตกรรมแบบอุกอาจอะไรว่ากันไปถูกป่ะ ถามว่าเทพเทพทำไมเทพมันเกี่ยวหลายองค์จังวะไอ้เฮียนี่มันไอ้นี่บอกว่านี่มันปมความขัดแย้งแบบนี้บอกว่าที่เหมือนกับคือพูดง่ายๆเหมือนกับเป็นสงครามโลกของแบบในหมู่เทพอะที่เหมือนกันว่าพอมีเด็กคนหนึ่งตายปุ๊บเหมือนกับเหล่าเทพก็แบ่งเป็นสองฝั่งถูกป่ะที่แบบว่าฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งที่แบบว่าสนับสนุนตัวของแบบฮังการีอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งที่สนับสนุนฝั่งอังกฤษถูกป่ะแล้วก็เหมือนกับตีกันอย่างเงี้ยหรือว่าอะไร <laughs> คือทำไมเทพมันมาแบบมันมี character เทพเยอะจังวะในในไอข่าวนี้ข่าวเดียวเนี่ยอ๋อเคยสัญญากับร่างทรงเอาไว้แล้วประมาณว่าคือคือสัญญาว่าจะแก้บนแต่ว่าไม่ได้แก้บนใช่ไหมล่ะอ๋อ
ว่าจะ
ถ้างั้นก็ get แล้วล่ะโอ้ ก็ทำโอ้คุณพ่อคุณแม่ก็ทำไมไม่ยอมไปแก้บนกับมาโต้ซากุระแล้วเออไปแก้บนใน Fate ก็ได้เออใน Fate ก็แบบนี้ให้แก้บนอยู่ใช่ไหมครับผมนะก็ออรชุนอยู่เบื้องหลัง what the fuck ฟูโดเซอร์แวน
ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย
ก็เลื่อนไปก่อนได้ไหมล่ะแหมโทรสัญญาไม่ไม่ต้องรีบก็ได้คุณแม่คุณแม่อุมาเทวีเนี่ย
คือคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยยังไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวดังนั้นร่างทรงพระแม่อุมาเทวีก็เลยมาทวงสัญญา
เออนุ่งแค่นุ่งขาวห่มขาวเอง จบแล้วจ้างให้คนอื่นคอสเพลย์แทนได้ไหมเออคือเหมือนกับคอสเพลย์แบบประมาณว่าคือเราไม่ว่างอ่ะเราบนไว้ใช่ป่ะว่าเหมือนกับเนี่ยคือแบบเออช่วยเป็นนุ่งขาวห่มขาวให้ตัวของแม่ให้ตัวของเจ้าแม่อุมาเทวีเขาได้ดูหน่อยทีเนี้ยประมาณว่าเราไม่ว่างเราสามารถทำอย่างนี้ได้ไหมคือเหมือนกันว่าเออในเมื่อคุณแม่อุมาเทวีอยากจะเห็นคนแต่งคอสเพลย์เป็นสีขาวแต่งชุดนุ่งขาวห่มขาวใช่ป่ะเราจ้างอีกคนนึงให้มาคอสเพลย์แทนได้ไหมก็ในเมื่อก็ก็เป้าหมายก็ผลลัพธ์ก็เหมือนกันคือจ้างคือไปบนเพื่อให้เหมือนกับมาจ้างแก้บนเนี่ยมันก็มีเยอะแยะป่าวะไอ้ที่แบบว่าเหมือนกับมันเป็นอาชีพจ้างแก้บนป่ะทำไมทำไมทำไมซากุระเฟสดูนี่จังครับผมทำไมซากุระเฟสดูแบบ
ตอนที่ทีม สิบสามพฤษภาคม ร่างทรงก็จะจุดธูปบูชาพระแม่อุมาเทวีแล้วก็ท่องบทสวดคาถาตามความเชื่อ
ดู ดูดูไม่โมเอะเท่าไหร่ก็บอกไปดิว่าเหมือนกับประมาณว่าเออพอดีหนูไม่ค่อยว่างคุณแม่อยากจะเห็นคนแต่งขาวใช่ไหมหนูจ้างได้ไหมคุณแม่เทวีก็บอกพระแม่เทวีบอกไม่ต้องเป็นแกเท่านั้นแกเป็นคนสัญญาฉันจะต้องการให้แกคอสเพลย์เป็นคนแต่งชุดสีขาวเท่านั้นอย่างนี้อ่ะก็ได้คุณแม่อ่ะเดี๋ยวหนูแต่งให้ก็ได้แต่แค่นุ่งขาวห่มขาวใช่ไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไรปะแค่นุ่งขาวห่มขาวก็ได้ปะเออก็แค่แบบหาเสื้อสีขาวมาใส่แล้วก็แค่นั้นก็จบแต่กลัวมันซักยากโอ้โหพระแม่อุมาทีวีเข้าใจหน่อยเออชุดขาวมันซักยาก
ก่อนที่องค์ ไม่มีดวงของการบวชก็เลยรับคำบนบานเฉพาะ
เออ เอ้ยคือไม่มีดวงการบวชวะ ไม่เคยได้ยินคำเนี้ยมันมีมันมีด้วยเหรอแป๊บนึงไอ้ไม่มีกะไม่มีดวงในการบวชเนี่ยนะ What ไม่มีใช่ไหมมันไม่มีอ่ะมันไม่เคยมีเว้ยไอ้ดวงอะไรวะดวงไม่เหมาะกับการบวชเฮียครับผมดวงไม่เหมาะกับการบวชไอ้เฮียเดี๋ยวนี้คือมีกาชาในการบวชด้วยเหรอกูโอ้โหกูเพิ่งรู้นะเนี่ยเอาจริงอะไรมันจะขนาดนี้ว่าชีวิตเราไม่มีแต่กาชาเลยเหรอครับผมหรือว่าไงเออบวชต้องใช้ดวงกูก็ว่าไงบวชเฮียต้องใช้ดวงก็แค่แบบประมาณว่าโอเครักษาศีลใช่ไหมครับพอรักษาศีลไปสักพักหนึ่งปุ๊บก็เอออาราธนาบุญแล้วก็เหมือนกับไปบวชกับพระอุปัชฌาย์อะไรว่าไปโกนหัวรักษาศีลต่อก็แค่นั้นเองป่ะคือมันต้องใช้ดวงยังไงอะอ๋อหรือว่าเป็นอย่างงี้วะหรือว่าก่อนที่จะบวชคือเหมือนกับคือพระนี่คือแบบมาเลยใครจะบวชบ้างยืนเลยครับแล้วก็แบบเอาโถอะเหมือนกับแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับเออจับไอ้นั่นอะจับใบดำใบแดงทหารอะแล้วที่พอจับได้ปุ๊บโอ้ไม่บวชไม่ได้เออใครบวชได้ปุ๊บพอจับพอจับฉลากจากตัวของหน้าบวชได้ปุ๊บเฮ้ยเหี้ยกูบวชได้แล้วยี่กูบวชได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมแต่เดือนหนึ่งก็มาทวงมันก็ไอ้นี่นิดนึงนะก็แบบโอ้โหเป็นเราเราก็แบบรอได้กันตั้งเดือนหนึ่งถูกป่ะเป็นเราแบบประมาณสัปดาห์เดียวก็รอไม่ไหวแล้วมั้งเออ อันนี้คือเหมือนกับหมดความอดทนประมาณนั้นบ้านร่างทรงอุมาเทวีอะหมดความอดทนแบบประมาณว่าไงนะทำไมไม่แต่งมึงแต่งทำไมไม่แต่งสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมึงต้องแต่งมึงต้องมานี่มาแต่งดูดิเออโอ้อุตส่าห์รอมาเดือนหนึ่งแล้วไม่มีคนคอสเพลย์ให้ก็เลยเหมือนกับอาจจะแอบเหงาหรือว่าไงพระแม่อุมาเทวีแอบงอนอ๋อแค่นั้นแหละประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ว่างอ่ะแหมพระแม่อุมาเทวีก็เข้าใจหน่อยสิช่วงนี้แบบมันภารกิจมันเยอะเออไม่ว่างเออเฮ้ยเฮียนี่กลับมา
ของน้องเนี่ยเคยบนบานศาลกล่าวกับพระแม่อุมาเทวีบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอน้อง
เฮ้ยคนไอ้เฮียไอ้ไอ้นี่กลับมาอีกแล้วเว้ยแป๊บนึงเดี๋ยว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 มีใครจำไอ้เหี้ยข่าวเหี้ยได้ได้ปะ
ให้เป็นการเสียเวลา
ไอ้ที่แบบประมาณว่าไปแบบเหมือนกับไปหย่อนกระดาษให้แบบรูแมงมุมแล้วเหมือนกับให้แมงมุมแม่งคาบออกมา
ยังคิดไม่ออกดูข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้
เอากระดาษหย่อนไปในรูแมงมุมครับผมสิ่งนั้นที่ผมจะทำเลยเออแล้วให้แมงมุมแม่งคาบออกมา
เอาไปเริ่มดูจากเรื่องของพญาบึ้งพญาบึ้งจะให้โชคหรือเปล่าไปดูกัน
แมงมุมก็บอกว่า bruh
หน่อย
bruh fucking enough bruh
ชาวบ้านก็จัดเลยดอกไม้ธูปเทียน
ไอ้เหี้ยมันโคตรรบกวนเลยสัตว์เป็นกูกูย้ายรังหนี
อืมใส่ ขันใส่อะไรกันไปนะตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งที่เพชรบูรณ์
คือคิดคิดถึงสภาพว่าเราเป็นแมงมุมเว้ย เราก็อยากจะอยู่แบบสงบสุขเว้ยทีนี้คือเหมือนกับอยู่ดีๆก็มีใครไม่รู้แบบมันยืนดักหน้าแบบรูทุกวันทุกวันแล้วก็แบบเนี่ยเอาเอากระดาษใส่กล่องโยเกิร์ตใช่ป่ะแล้วก็เหมือนกับไปแย่
ไปทำพิธีขอหวยสุดแปลกที่ว่าอย่างนั้นเป็นตามความเชื่อโบราณของชาวบ้านที่นี่นะคุณผู้ชม บางท่านอาจจะไม่เคยเห็น เอ๊ะทำไมต้องไปขอจากพญาบึ้งพิธีเป็นยังไงนะฮะคือเขาบอกว่าการขอจากพญาเป็นสลากคุณเนี่ยแบบเนี้ยพับนะแล้วก็หย่อนลงไปในรูของพญาบึ้งนะ
หรือว่าจริงๆพญาบึ้งเขาแพงวะ พญาบึ้งแพงวะคือเหมือนกับว่าอะไรนะหาเรื่องในการแบบหนีภรรยามาจากรูป่ะ
แล้วก็เฝ้ารอ เฝ้าอยู่อย่างนั้นจนพญาบึ้งเนี่ยจะส่งตัวเลข
คือเหมือนกับแบบเออคือแบบ ที่แบบว่าเหมือนกับคอยเอาแบบกระดาษอะออกมาให้แบบชาวบ้านได้แบบสุ่มเป็นตัวเลขอะไรนู่นนี่นั่นอะเพราะว่าพญาบึ้งคือเหมือนกับประมาณว่าเบื่อเมียในรูไงเหมือนเมียแบบว่าเฮ้ยไปล้างจานนี่แกดูลูกเลยดิแกและแมงมุมเหมือนกับพญาบึ้งเลยประมาณว่าจะสั่งอะไรกูนักหนาวะเฮ้ยหาเรื่องไปข้างนอกดีกว่าเว้ยแล้วพอนี้จะออกไปข้างนอกทีนึงปุ๊บเหมือนกับมีคนมาหย่อนกระดาษเฮ้ยดีแล้วเออคลายเครียดดีกว่าเว้ยเออวันนี้โดนเบียร์น่ะโดนเมียด่าทุกวันใช่ไหมเออโดนโดนเมียในรูด่าโดนเมียในรูใช้งานกูเอานี่ดีกว่ามามาเหมือนกับแบบเออเล่นหวยแบบเหมือนกับไอ้นี่ดีกว่าเว้ยเล่นกับชาวบ้านดีกว่าเย้กูเป็นไอดอลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะคือแบบระหว่างที่แบบกำลังกิ่งไม้เขี่ยใช่ป่ะแมงมุมแบบว่า Enough สวนบ้านกูเออนี่ไม่ไม่คิดไม่คำนึงบ้างหรอคือแบบขนาดเราอะเรายังโกรธเลยนะที่แบบว่ามีคนมายุ่งกับสวนหน้าบ้านเราอะแล้วคิดดูสภาพเว้ยเราไปยุ่งในหน้ารูของเขาอะเขาไม่โกรธหรอครับจริงๆที่เหมือนกับมันยุ่งอะไรในรูนักหนาปล่อยกูเดี๋ยวเมียด่าไงอ๋ออ๋อจริงจริงจริงคือแบบคือแบบที่เอากระดาษออกมาให้เพราะว่าแบบกวาดบ้านให้เมียเว้ย
พยายามวิ่งส่งกลับออกมา มีแปด มีสี่มีศูนย์ และที่มันซ้ำคือ
เดี๋ยวเมียมาด่าโอ้มีใครแบบเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านทุกวันก็ไม่รู้เมียก็ complain บ่อย
ซ้ำแปดอีกรอบหนึ่ง อ่าเขาบอกเอ๊